ถามจริงๆนะหนุ่มๆคนไหนเคยไปแถวต้นพยอมริมน้ำน่านหน้าโรงเรียนฉันสวยแอบชมสาวบ้างฮันแน่ <laughs> ใช่ครับหน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีประจำจังหวัดพิษณุโลกมีต้นพยอมปลูกเรียงรายตามริมน้ำตั้งแต่หน้าโรงเรียนอนุบาลเดิมไปจนถึงท่าเรือเขียวสะพานเอกาทศรส ปลูกโดยพลโทหม่อมเจ้าอลงกตสุขสวัสดิ์แม่ทัพน้อยที่2พิษณุโลกเมื่อปีพ.ศ. 2457 ปัจจุบันก็มีอายุ100 กว่าปีแล้วต้นพยอมเป็นไม้ยืนต้นสูงมีดอกสีเหลืองอ่อนขาวนวลและในช่วงออกดอกมีกลิ่นหอมมากโดยเฉพาะช่วงเช้ามักออกดอกช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ เมื่อก่อนช่วงปลายปีถ้าผ่านแถวนี้ก็จะได้กลิ่นหอมที่มีเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์หน้าฉอสอว่าถ้าต้นพยอมเริ่มออกดอกเหลืองเมื่อไหร่ให้รู้ว่าใกล้สอบปลายภาคแล้วและก็จะได้ไปเที่ยวงานวัดใหญ่กัน สาวฉันสวยคนหนึ่งในปีพ.ศ. 2519 เล่าไว้ว่าโรงเรียนเลิกรอขึ้นรถที่ใต้ต้นพยอมที่ประตูแรกตรงข้ามตึกเหลืองทุกวันยิ่งหน้าน้ำหลากเรือนแพขึ้นเต็มฝั่งมีเชือกผูกต้นพยอมกันแพไหลไปตามน้ำด้านล่างริมแพยุคนั้นมีพับถุงขายชาวแพจะนำถุงปูนที่ใช้แล้วมาตีเอาฝุ่นปูนซีเมนต์ออกแล้วเอามาพับเป็นถุงขายและมีเรือเมขายกาแฟและก๋วยเตี๋ยวตามลำน้ำน่านขายให้ชาวแพต้นพยอมที่ปลูกเรียงรายตามข้างทางมีลักษณะทางโค้งแบบวงกว้างจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเมื่อขับรถชิดซ้ายมาเรื่อยๆเหมือนขยับเข้าไปขอบถนนกระทั่งหยุดที่ต้นพยอมใหญ่ต้นไหนสักต้นหนึ่ง คนพิษณุโลกหลายคนอยู่ริมแพมีประสบการณ์เล่าว่าบ่อยครั้งแทบจะทุกวันก็ว่าได้กลางคืนกำลังหลับๆต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงชนต้นพยอมแทบทุกคืนเสียงดังฟังชัดเลยหนังหัวและเส้นผมติดอยู่ต้นพยอมยังมีอยู่เลยยังจำได้เขาว่างั้นนะ อีกท่านเล่าไว้ว่าเพื่อนผมก็เสร็จต้นพยอมไป2คนบ้านอยู่วัดใหม่อภัยรามสมัยนั้นก็จะมีซอยตัดกลางระหว่างโรงเรียนเฉลิมขวัญเขาเรียกว่าตรอกคุกเพราะพื้นที่บางส่วนของโรงเรียนเฉลิมขวัญจะเคยเป็นคุกเก่าปิดท้ายด้วยประสบการณ์แปลกๆของสาวชั้นสวยปลายปีการศึกษา 2115 โรงเรียนจัดเข้าค่ายอนุการชาติมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยกางเต็นท์เต็นท์ละ2คนเรียงเป็นแถวริมรั้วด้านหน้าเสร็จกิจกรรมรอบกองไฟได้เวลาเข้านอนถนนวังเวงมากเงียบสงัด ตอนดึกได้ยินเหมือนเสียงรถชนต้นไม้ดังโครมหลายคนได้ยินแต่ปรากฏว่า เช้าขึ้นมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสงสัยว่าเอ๊ะแสดงว่าพวกเราหลายคนหูฝาดไปกันนั้นหรือ